พูดถึงเรื่อง cell based medicine เซลล์ก็คือเซลล์อะไรก็ได้ สเต็มเซลล์ก็ได้ tissue engineering ของอาจารย์ก็เป็นเซลล์ก็ได้นะครับหรือคุณจะใช้เป็นส่วนประกอบของเซลล์อื่นๆก็ได้ platelet ก็ได้ เพราะนั้นแนวโน้มในอนาคตนี่มันไม่ใช่สเต็มเซลล์อย่างเดียวแล้วที่เป็นพระเอกนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูกันว่าความรู้ต่างๆเนี่ยตอนนี้มันไปถึงไหน แต่ก่อนจะถึงขั้นนั้นนะครับผมอยากจะมาปูความรู้พื้นฐานที่หนึ่งเกี่ยวกับสเต็มเซลล์ว่าสเต็มเซลล์นั้นมันมีที่มาที่ไปยังไง เราจะได้เข้าใจอย่างถูกต้องว่าการวิจัยบางอย่างนั้นมีความเป็นไปได้หรือไม่ หรือเราทำไปเพราะว่าเราไม่รู้นะครับ วันนี้ที่ผมจะมาพูดนะครับ สิ่งที่อยากได้คืออยากได้เพื่อนร่วมงานนะครับ เมื่อประมาณ 2,000 ปีที่แล้วนะครับอริสโตเติลบอกว่าโลกกลม ทุกคนบอกว่าโลกแบน นะครับ เถียงตายยังไงอริสโตเติลเป็นผู้มีอิทธิพลนะครับ แต่ก็ไม่มีใครที่จะไป ปฏิเสธคนส่วนใหญ่เขาบอกนี่โลกแบนนะครับจนกระทั่ง 600 ปีที่แล้วนะครับ นักเดินเรือคนหนึ่งชื่อโคลัมบัส เป็นชาวอิตาลีนะครับ โอ้ยหาทุนเขามีความเชื่ออย่างแรงกล้าเลยว่าโลกมันกลมไม่แบนหรอกคุณเดินเรือไปเลย ไม่ตกโลก อิตาลีไม่ยอมให้เงินสำรวจโลกใหม่ สุดท้ายราชสำนักสเปนฮะให้เงินลงทุน สุดท้ายเขาก็ได้ค้นพบทวีปอเมริกา ผมไม่ได้ปลื้มคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะครับ ผมปลื้มว่าคริสโตเฟอร์โคลัมบัส ไปหาคนที่จะไปกับเขาอะได้ยังไง ที่จะตีตั๋วเที่ยวเดียว ไม่รู้จะได้กลับหรือเปล่าอาจจะตกโลกจริงๆก็ได้โคลัมบัสอาจจะคิดผิดก็ได้ วันนี้เหมือนกันนะครับ ผมมาหาผู้ที่มีวิสัยทัศน์เหมือนกับเรา มีความคิดที่อยากเรามาร่วมกับงานวิจัยของเรานะครับ งานของเราในโรงพยาบาลเรื่องสเต็มเซลล์เนี่ยต้องขอขอบพระคุณอาจารย์จงเจตที่เป็นผู้ที่initiate เรื่องนี้ขึ้นมานะครับผมคิดว่าโลกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มี คุณค่ากับการรักษาของมนุษยชาติในอนาคต แล้วก็มีอาจารย์ธนาเหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นไต้ก๋งเรือกำหนดทิศทางว่าจะไปซ้ายไปขวายังไง แล้วก็ยังมีผู้ที่ช่วยเราในการต่อตั้งนะครับ อาจารย์ธนิตก็เป็นหนึ่งในผู้ให้สถานที่และเป็นผู้ที่เป็นให้คำปรึกษาเราในช่วงแรกในการเริ่มต้น และที่ขาดไม่ได้อีกสองท่านที่ทำงานให้เรานะครับ พันตำรวจโทหญิงวันเพ็ญลาภไพวงศ์และพันตำรวจโทหญิงวริศธรดีช่วยนะครับที่ช่วยเราในการทำงาน คราวนี้ เราพร้อมที่จะขึ้นเรือลำนี้ยัง แต่ก่อนจะขึ้นนะครับ ผมอยากจะปูพื้นฐานนิดนึง ปัจจุบันนะครับข่าวนี่มันดังมากเรื่องสเต็มเซลล์ไม่ทราบว่ามีใครดูวูดดี้เกิดมาคุยไหมครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์นิพัฒน์อิสรเสนาณอยุธยานะครับ อาจารย์เป็นหัวหน้าหน่วยสเต็มเซลล์และ เซลล์ต้นกำเนิดของ จุฬาลงกรณ์นะครับ ได้มาพูดเกี่ยวกับสเต็มเซลล์การรักษาต่างๆ เวลาเราฟังนะครับสื่อต่างๆที่ออกมาเราต้องฟังทั้งสองด้าน บางอย่างที่เขาไปสัมภาษณ์อาจจะพูดไม่หมดก็ได้นะครับ อาจารย์บอกว่าการวิจัยการรักษาด้วยสเต็มเซลล์เนี่ยแกบอกโอ้ไม่ถูกต้อง มีเพียงแต่โรคทางโลหิตวิทยาเท่านั้นที่รักษาได้นะครับ ใน 2-3 เดือนในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ อาจารย์ศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์พูดเลยฮะบอกตรงสเต็มเซลล์เสี่ยงอันตรายสุดๆ คุณกำลังทำอะไรอยู่โอ้ผมอ่านดูนี้ ถ้าเราไปดูใน content นะครับ สิ่งที่เขาพูดก็ไม่ผิด แต่ไม่ถูกทั้งหมด ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ อันตรายส่วนหนึ่งแต่เราต้องรู้วิธีใช้อย่างที่อาจารย์ธนาบอก เราต้องมี basic science เราต้องรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่เราต้องระวังนะครับ คราวนี้เรื่องของสเต็มเซลล์ในประเทศไทยจริงๆมันเริ่มมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 2500 ก่อน 2553 นี่ก็มีการพูดถึงโดยแพทย์นะครับ แต่ว่าที่มาพูดกันอย่างชัดเจนเลยปี 2553 นะครับ ท่านนี้นะครับอาจารย์สร้อยสะอางพิกุลสด ปัจจุบันท่านเป็นผู้อำนวยการสภากาชาดไทยนะครับ อาจารย์แสงสุริจุฑาเป็นอาจารย์โลหิตแพทย์ที่รามาธิบดี ซึ่งแกเป็นคนรักษาโรค CML เดิมที CML Chronic Myeloid Leukemia รักษาด้วยการปลูกถ่ายไขกระดูกหมด แต่ปัจจุบันนะครับการรักษานั้นเปลี่ยนไปแล้ว การปลูกถ่ายไขกระดูกเป็น second line treatment เฉยเลย การรักษาด้วยยากลับกลายเป็น first line เดิมทีอาจารย์ transplant หมดเลย ปัจจุบันอาจารย์บอกยานะอย่า transplant นะคุณมารักษาด้วยยาซะความรู้มันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เป็นสิ่งที่เราต้องรีบตามไม่ทันนะครับ อาจารย์สุรเดชนะครับหงอิงเป็น hemato เด็ก transplant ทาลัสซีเมียเด็กเยอะมาก ปีที่แล้วอาจารย์ก็มาพูดที่โรงพยาบาลเรานะครับ ถ้าเราจำกันได้ แล้วนอกเหนือจาก hemato ล่ะ ที่อื่นว่ายังไงบ้างศิริราชนะครับไม่สนใจนะครับว่าการวิจัยสเต็มเซลล์ศิริราชรู้นะครับว่าการวิจัยสเต็มเซลล์นั้นมีคุณค่าดำเนินงานทุกอย่างที่เกี่ยวกับวิจัยสเต็มเซลล์แต่เขามีการตรวจสอบทางจริยธรรมเป็นอย่างดี การรอบคอบในการออกแบบการวิจัยเป็นอย่างดี ล่าสุดในปีตุลาคม 2515 นะครับศิริราชแยกสเต็มเซลล์จากน้ำคร่ำบริสุทธิ์ก็เป็นอีกหนึ่ง cell line แต่จริงๆแล้วถามเป็นครั้งแรกของโลกไหมคำตอบคือไม่ใช่ นะครับมีที่อื่นทำมาก่อนนะครับแต่ศิริราชเราทำได้บริสุทธิ์เขาเลยใช้คำว่าบริสุทธิ์เข้าไปนะครับโดยดรทัศนีเพิ่มไทยนะครับสามารถหาดูได้ในศิริราชรายการศิริราช360 องศา คราวนี้มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะครับศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์อุดมคชินทร์คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลก็ออกมาพูดเลย ว่าต่อไปนี้นะเราจะจับมือกรมวิทย์ทำวิจัยสเต็มเซลล์ในผู้ป่วย จอประสาทตาเสื่อมชนิด RP คือ Retinitis Pigmentosa นะครับ ปรากฏก็ได้รับความร่วมมือแล้วก็ในอีกไม่นานนี้ก็จะพัฒนาสำเร็จก็ได้ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ คุณหมอที่นอกเหนือจากโรคเลือดเขามีความสนใจและมีความฝันว่าวันหนึ่งอาจจะไปถึงนะครับ แพทยสภา 6 กันยาที่ผ่านมาโอ้โหข่าวคึกโครมแพทยสภามาพูดเลยว่าเอ๊ะ ยันสเต็มเซลล์ไม่ชะลอความแก่จริงไหมนะครับก่อนอื่นราชวิทยาลัยอายุรแพทย์นะครับออกมาแถลงพูดแนวคิดการรักษาสเต็มเซลล์ในการรักษาโรคทางอายุรกรรม ถ้าเราแปลดีๆเขาหมายถึงโรคทางอายุรกรรมเท่านั้น ไม่ได้พูดเคลมถึงโรคนอกอายุรกรรมด้วยงั้นถ้าเราฟังอย่างนี้ถ้าเกิดเราตีความหมายไม่ดีนะครับอ้าวศิริราชก็ผิดนะสิ อาจารย์ที่อยู่ในสมาคมนี้ก็อาจารย์ศิริราชตั้งเยอะแยะนะครับปัจจุบันเราก็ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันโรคทางอายุรกรรมนะครับก็มีอยู่ไม่กี่โรคเองในทางราชวิทยาลัยแพทย์บอกมีโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวต่อมน้ำเหลืองโรคไขกระดูกฝ่อโรคมะเร็ง multiple myeloma และโรคโลหิตจางพันธุกรรมทาลัสซีเมียซึ่งจริงๆในโรคในกลุ่มเหล่านี้นะครับบางอย่างนั้นไม่ได้รักษาด้วยสเต็มเซลล์ไปละไม่ได้ทำ bone marrow transplant ไปละเรามีการรักษาที่ advance ไปกว่านั้นละนะครับ คราวนี้ ก่อนอื่นผมจะพูดถึง basic ก่อน ให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆ สนุกๆนะครับ ลองฟังดู ทุกคนทราบมันดีสเปิร์มบวก ovary มาเป็นไข่มาเป็น embryo แล้วก็พัฒนาเป็น embryo แล้วออกมาเป็นเด็กนะฮะไม่น่าเชื่อ 2,600 ปีที่แล้วมีชายอยู่คนหนึ่งบอกว่ามนุษย์จะเกิดขึ้นได้ 1. บิดามารดาต้องอยู่ด้วยกัน 2. มารดาไข่ต้องสุก 3. ต้องมีวิญญาณ ทราบไหมครับใครเป็นคนพูดฮะ พระพุทธเจ้าถูกต้องครับ ผมไม่ทราบพระพุทธเจ้าท่านรู้ได้ยังไงว่าที่จริงได้เป็นอย่างนี้นี่คือสิ่งที่ต้องรอคอยระยะเวลาถึง 2,400 กว่าปีนะครับถึงจะพิสูจน์เรื่องที่พระพุทธเจ้าพูดว่าถูกต้องจริงนะครับ ทีนี้ถ้าผมให้ดูรูปนี้ทุกคนจำไม่ได้แน่นอน แต่ถ้าพูดถึงลุยส์บราวน์ ลุยส์บราวน์คือมนุษย์คนแรกที่เกิดโดยวิธี in vitro fertilization ก็คือ IVF นั่นเองนะครับโดยเซอร์จอห์นโรเบิร์ตนะครับเซอร์โรเบิร์ตเอ็ดเวิร์ดนะฮะเป็นคนที่ทำ IVF สำเร็จครั้งแรกในปี 1978 นะครับ ท่านเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อไม่กี่เดือนนี้เองนะครับ เพราะใกล้ๆกับช่วงมาร์กาเร็ตเทเชอร์เสียชีวิตนี่ก็เป็นการสูญเสียบุคคลสำคัญของประเทศอังกฤษนะครับ ท่านทำอะไรเกิดขึ้น ปัจจุบันนะครับลุยส์บราวน์โตแล้ว ไม่ infertile ด้วยนะครับ มีลูกเลสลี่บราวน์ นะครับอุ้มอยู่แล้วคนนี้คือรูปถ่ายของ เซอร์โรเบิร์ตนะครับ นิตยสารไทม์ปี 78 ตีพิมพ์เลยบอกตอนนี้ เราทำสิ่งที่เหมือนกับ ลิขิตพระเจ้าเราฝืนลิขิตพระเจ้าได้แล้วนะแต่จริงๆแล้วมันเป็นการจุดเป็นคลื่นลูกแรกที่ทำให้เกิดรู้ว่าสเต็มเซลล์มันมีจริง มนุษย์เราเกิดมาจากเซลล์เซลล์เดียว นะครับถ้าเราไปดูภาพนี่เป็นภาพ demonstrate เรื่องของการทำ IVF นะครับเรามีเซลล์ไข่นะครับเราใส่เข็มแทงเข้าไปแล้วก็ inject สเปิร์มเข้าไปก็มีการหลอมฟิวชั่นของนิวเคลียสมีการกระตุ้นด้วยไฟฟ้าต่างๆ มีการ accept ของไซโตพลาซึมกับนิวเคลียสใหม่ที่ใส่เข้าไป มีการแบ่งตัวไประยะต่างๆนะครับที่วันนี้ผมจะพูดก็คือระยะที่สำคัญคือ day ที่ 5 คือ blastocyst blastocyst จะมีเซลล์ที่มากองรวมหนึ่งอยู่ขั้วหนึ่งเขาเรียกว่า inner cell mass ตรงนี้แหละครับที่ผมจะเน้นว่ามันคือ embryonic stem cell ถ้าพูดถึง embryonic stem cell ต้องหมายความถึงว่าได้มาจาก blastocyst day 5 และ inner cell mass เท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นเก็บ stem cell จากรกเนี่ยเขาบอกเป็น embryonic stem cell เชื่อไหมฮะ ไม่เชื่อ วันนี้เรารู้แล้วนะความรู้ที่แท้จริงนะไม่ใช่ เพราะฉะนั้น embryonic stem cell ต้องได้มาจากตรงนี้เท่านั้น แล้วถ้าเป็นของมนุษย์ถามว่าเราทำได้ไหม มันผิด ethic ไหมอันนั้นเป็นเรื่องที่โอ้โห ต้องพูดกันอีกยาว คราวนี้ผมจะพูดถึง type of stem cell ก่อนที่เราจะพูดถึง type of stem cell ผมอยากจะพูดถึงเรื่องว่า stem cell นี่มันมีคำจำกัดความหรือนิยามว่ายังไง stem cell นะครับหนึ่งเรารู้แล้วมันเพิ่มจำนวนอย่างไม่สิ้นสุด 2. มี power of differentiation มันสามารถจะแปลงร่างเป็นเซลล์ต่างๆ ของร่างกายได้ทั้งนั้น เราก็คิดว่าทั้งหมดเนี่ยครบแล้ว แต่จริงๆแล้วยังมีข้อหนึ่งที่สำคัญคือต้อง transplantability คือต้องปลูกถ่ายได้นะครับ สามคำนี้ได้มาจากบิดาแห่งวิชา stem cell นะครับ คือเออร์เนสกับทิม เดี๋ยวผมจะพูดในคราวหลังสองคนนี้เป็นคนที่ Demonstrate การมีอยู่จริงของสเต็มเซลล์ในโลกเขาทดลองในหนูนะครับ แล้วก็ได้ให้ definition เอาไว้ เพราะฉะนั้นนั่นก็คือ definition ของ stem cell คราวนี้ stem cell นะครับก็จะแบ่งตามความสามารถในการ differentiation นะครับ ถ้าสามารถเป็นเซลล์ได้ทุกอย่างในร่างกายเลย เราเรียกว่า totipotent นะครับ เป็นได้หมดแม้กระทั่งเซลล์รกก็เป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเซลล์มันจะ early กว่า trophoblast อีกearly กว่า blastocyst อีกนะครับ สามารถพัฒนาเป็น trophoblast ก็ได้ เป็นออร์แกนต่างๆ ได้ ต่อมา pluripotent คือเซลล์ที่มีความสามารถในการพัฒนาน้อยลงไปกว่านั้นนิดนึง สามารถเป็นได้ทุกอย่างเลย ยกเว้น placental cell ไปเป็นรกไม่ได้ ก็คือ inner cell mass เมื่อสักครู่ที่ผมพูดคือ embryonic stem cell นั่นมันมีสักอยู่แค่นี้อยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับ ส่วนสุดท้ายคือ multipotent ก็คือเซลล์ที่มีความสามารถในการที่จะ differentiate ไปได้หลาย lineage แต่ไม่ได้มากเท่ากับ pluripotent นั่นเองนะครับ คราวนี้เราจะนำความรู้นี้ไปวิจัยยังไง เราเอารู้ละ blastocyst เราเอา inner cell mass มาเพาะเลี้ยง และใส่ environment ใส่ growth factor ใส่สิ่งต่างๆ ที่มันเหมาะสมต่อสภาวะแวดล้อมนั้นๆ มันก็จะพัฒนาเจริญเติบโตไปเป็น muscle endocrine หรือเป็น neuron cell นะครับ คราวนี้เรามาดูแผนภูมิ นี่ก็เป็นความคิดแล้วก็เป็นพิสูจน์แล้วว่าจริงนะครับ ว่าในสเต็มเซลล์ในร่างกายเราเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งมันจะแยกละใน inner cell mass เนี่ยก็จะแบ่งตัวออกไปเป็น ectoderm mesoderm endoderm ectoderm ก็จะพัฒนาเป็นสมองเป็นตาเป็น skin endoderm ก็จะพัฒนาเป็นออร์แกนต่างๆ เป็น lung เป็น pancreas เป็น เป็นตับนะครับ ส่วน mesoderm ก็จะพัฒนามาระบบเลือดและกล้ามเนื้อกระดูกนะครับ อันนี้คือความรู้ที่เรามี